หน้าเปิดประตูแล้วข้างหน้าเปิดประตูแล้ว
นะ
ไอ้บน
ไหน
คอยให้
หัวคุณเนี่ย
คอเฮด
ข้างบนเนี่ย
บนหัวเหรอ
ข้างบน
ไหนคอ
ไหน
ขึ้นมาขึ้นมา
ไหน
ฉันจ้องมันอยู่ฉันจ้องมันอยู่
ผมมองอยู่ผมมองอยู่ผมมองอยู่
โอเค นะถอยถอย โห
คุณจะบอกว่าเราเจอคอยแค่สองตัวเหรอวะ
ใช่สองตัว
ในด่านเนี่ยนะ
โหไอ้เหี้ย เอาไงจะออกไหม
เป็นนักศึกษาวิชาทหาร
โอ้มันลงมาแล้ว
ใค
เปิดได้
รจะออกไหมถ้าจะออกก็ได้ออกพร้อมกัน
ผมบอกมา
ผมเช็คคนหนึ่ง ผมเจอห้องอันนี้แป๊บนึงนะผมขอดูของข้างในก่อนเผื่อมี
ได้
อ๋อแล้วผมไปหมดแล้วผมไปดูมาแล้วผมไปดูมาแล้ว
แล้วผมดูให้
โอเคงั้นผมแป๊บหนึ่งวิ่ง
จ้องให้อยู่จ้องให้อยู่
มันต้องวิ่งไปด้านหลังคอเฮด
งั้นกลับนะ
โล
ทัมเปอร์เหรอเกี่ยวกูไม่ไปแล้วไม่ไปละ
ไอ้เหี้ย
ทัมเปอร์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 
<laughs> อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมีใครจะเข้าไปเช็คเพื่อนบ้าง
ไม่เข้าดิตายดิ <laughs> คอยฮีตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย พวกคุณ พวกคุณ พวกคุณไม่รักเพื่อนกันเหรอ
เข้าไปสิ
อืม กลับดีกว่า
โอ้ยกูรอดกูรอดกูรอดแต่ล็อกเซลไม่รอดแล้ว
เฮ้ย